เช้าๆแบบนี้นะฮะอากาศก็เย็นสบายนะฮะคนก็ ยังไม่ค่อยพลุกพล่านนะฮะวันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันเสาร์นะฮะ วันที่ถ่ายทำวันนี้นะฮะก็คือวัน เสาร์ที่แปดมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับ ถนนข้าวหลาม ถนนข้าวหลามไปอีกไกลไหมครับถนนข้าวหลาม ถนนข้าวหลามไปอีกไกลไหมครับ
นี่ไงถนนข้าวหลามเนี่ยครับ
เส้นนี้ใช่ไหม